บ้าง
เอาคุณไม่ทักฉันเลยเหรอคะดิฉันกรี๊ดอยู่ตรงนี้อยู่ข้างๆคุณกรี๊ดอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
รอบนี้ อะไรนะฮะ ทำไมอ่ะ คุณอยากเจอพี่ติ๊กแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
ผมบอกเลยเพราะว่ารอบนี้พิเศษมากๆคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
Navigator Nature Club พ่วงชื่อมาขนาดนี้แล้วออกอากาศทางไทย PBS น่าจะต้องมีอะไรที่พิเศษกว่าเดิม
ไทย PBS
แล้วก็น่าตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจมากกว่าเดิมพี่ติ๊กจะพาเราเข้าป่าไปแบบธรรมดาหรือเปล่ารอบนี้หรือจะมีอะไรพิเศษกว่าเดิม
ค่ะ อยากไปด้วย
หรือว่าจริงๆแล้วเขาไปกับใครไหมฮะ
<laughs> มีแขกรับเชิญหรือเปล่า
เอ๊ะ ไม่รู้อันนี้อยากรู้ไหมล่ะ
อ๋อก็ต้องถามพี่ติ๊กละค่ะให้พี่ติ๊กขายของ
ถ้าอยากรู้แล้วเราจะไม่เรียกแต่เราจะให้แฟนคลับตะโกนเรียกได้ไหมฮะ
ได้ไหมคะ โอเค
อยากเจอใคร อยากเจอใครครับ อยากเจอใครนะฮะ งั้นเชิญพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดี เสียงปรบมือหน่อยแล้ว ก่อนจะเจอพี่ติ๊กบอกเลย อยากรู้บรรยากาศใช่ไหมฮะไปดูตัวอย่างกันก่อนนิดนึงนะพี่ติ๊กเขาพาไปเจอใครบ้าง Navigator Nature Club ตัวจริงมาแล้วครับ
เชิญค่ะพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดีสวัสดีค่ะพี่ติ๊กสวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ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  สวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับผมNavigator ครับ
โอ้โห เสียงกรี๊ดมา
ขออีกทีค่ะ
เอาละอย่ายั้งนะฮะอย่ายั้งนะฮะแถวหน้าแถวหลังแถวกลางนะฮะ
โอ้ แฟนคลับเยอะจังเลยพี่ติ๊กค่ะ
โอ้ก็ดีใจนะครับเราอบอุ่นนะครับที่เราได้เห็นแบบนี้นะครับ
คุณขยับไปได้ไหมอ่ะ อ่า
ครับ
ครับ
ค่ะ
รอบนี้พี่ติ๊กครับมาอยู่บ้านไทย PBS ด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
เป็น Navigator แต่เขามี Nature Club
มีพ่วงท้ายนิดนึงครับ
มีพ่วงท้ายมันยังไงฮะ
ค่ะ
เนี่ย
Navigator Nature Club
ความแปลกใหม่มันยังไงคะพี่ติ๊กคะ
เพราะว่าอันนี้นะครับ Navigator พอดีว่าหลังจากที่ Navigator ยุติบทบาทไปแล้วเนี่ยครับเรามีเพจ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราใช้คำว่า
อ๋อ
Navigator Nature Club ซึ่งเรารู้สึกว่าคำนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นการสื่อสารทั้งสองทาง เมื่อก่อนเนี่ยครับ
ค่ะ
Navigator เราก็ออกอากาศไปแล้วก็ไม่ได้มีการโต้ตอบกลับมาผมว่าใน
ค่ะ
ครับ
คราวนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการสื่อสารแล้วก็โต้ตอบกลับไปกลับมาระหว่างNavigator กับคนที่ชื่นชอบธรรมชาติครับ
อืม
โอ้โหรอบนี้เองจะได้เห็นบรรยากาศความพิเศษยังไงไหมพี่ติ๊กเพราะเมื่อกี้ป๊าแอบเห็นจาก
ทีเซอร์
VTR ด้านหลัง
ครับ
มีไปทะเลทรายมีไปต่างประเทศรอบนี้จะเป็นมีความพิเศษขนาดไหน
อ่าฮะ
ค่ะเล่าให้ฟังหน่อยนิดนึงได้ไหมพี่ติ๊ก
ฮะ
ก็สำหรับเอาจริงแล้วนะครับ character ของ Navigator นะครับ
ค่ะ
ก็แน่นอนเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อเจษฎาภรณ์ผลดี เขาเดินทางแล้วก็ชื่นชอบธรรมชาตินะครับแล้วก็เขาก็ อยากจะเล่าเรื่องของธรรมชาติตั้งแต่บนยอดเขาจนถึงใต้ท้องทะเล
ค่ะ
แต่ว่าในคราวนี้เนี่ยมีความพิเศษคือว่าจะมีทั้งในส่วนของประเทศไทยและต่างประเทศด้วย
อ๋อมีไปต่างประเทศด้วย
ใช่ครับใช่ครับ ก็จะได้เห็นมุมมองหลากหลาย
ค่ะ
ผมว่าถ้าเกิดว่าคือที่ผ่านมา Navigator สักประมาณ 99% คือประเทศไทยล้วนๆ
ครับ
แต่ผมคิดว่าพอเวลาเราได้เดินทางแล้วเนี่ยครับ
อ่า
เราได้เห็น สิ่งที่ บางส่วนที่ดีๆ
ครับ
ค่ะ
เราก็อยากจะนำกลับมาเล่า เพื่อจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนในเรื่องของการอนุรักษ์ต่อไป
ครับ
ครับ
พี่ติ๊กค่ะเมื่อกี้
แต่
VTR เห็นมีเหมือนแขกรับเชิญด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
พี่ติ๊กไม่เหงาเหรอฮะไปพร้อมกับลูกชายพี่ติ๊กฮะ
ขาย เออ
อุ้ย
ไหนใครเป็นแฟน
แซวพี่
ครับ
คลับลูกชายพี่ติ๊กบ้างมีไหมฮะ
ติ๊ก
อ้าว
เห็นไปกับลูกชายพี่ติ๊กฮะ
ใช่ครับก็สำหรับความแปลกใหม่ในคราวนี้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยครับคือแขกรับเชิญพิเศษครับ
ค่ะ
ซึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากจะนำพาน้องๆที่เป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยครับเขาได้มีโอกาสไปสัมผัส
ค่ะ
ครับ
แล้วก็แน่นอนเขามีแฟนๆที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ๆGen Y Gen Z อะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้คนได้สัมผัส
อืม
Navigator ในทุกๆ generation ครับผม
เราจะได้เห็นอะไรที่มากขึ้นกว่าเดิมความสนุกคูณ2นะฮะพี่ติ๊กฮะ
คูณ3คูณ4 นะครับโอ้ย
โอ้โห
5 คูณ 6ไปเลยพี่ติ๊ก
นะครับ
พี่ติ๊กขายของหน่อยยังไงแฟนๆอยู่ตรงนี้แล้วแล้วก็ผู้ชมที่รับชมอยู่ทางไลฟ์ด้วยชม Navigator ชวนหน่อยค่ะ เอากรี๊ดแล้วเหรอ
MC กรี๊ด MC
ครับผม
คะ
กรี๊ดฮะ
ต้องกรี๊ดเหรอคะ
นี่จะบอกว่าคนที่แบบว่าติดตาม Navigator ต้องประมาณแบบนี้
โอ้โห
แล้วก็ตอนนี้นะครับ
พี่ติ๊ก
Navigator อยากจะส่งต่อนะครับระหว่างรุ่นผมรุ่นคุณพ่อรุ่นคุณแม่สู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปนะครับแล้วก็แน่นอนครับการที่เรามาในคราวนี้เนี่ยครับก็รูปแบบรายการต่างๆที่จะเล่าเรื่องธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ความที่อยู่ตั้งแต่บนภูเขาจนถึงใต้ท้องทะเล
อืม
พืชพันธุ์สัตว์ป่า
ครับ
นะครับ วิถีชีวิตต่างๆรวมถึงแขกรับเชิญพิเศษเนี่ยครับอย่างที่น้องๆได้เห็นไปบ้างบางส่วนแล้วนะครับแต่จะบอกว่ามีอะไรเจ๋งๆกว่านี้ให้รอติดตามชมกันนะครับแล้วก็
ค่ะ
อยากจะเชิญชวนนะครับสำหรับ Navigator ที่เราจะออกอากาศนะครับปีนี้นะครับแล้วก็ในซีรีส์แรกเนี่ยครับจะมีประมาณ12
ค่ะ
ตอน
โอ
12 EP
้
12 EP 12 EP เต็มอิ่มครับเต็มอิ่ม
เต็มอิ่มเลยนะ ค่ะ
ได้เห็นความสนุกสนานของเนวิ